พี่อยากเห็นเป็นบุญตา
อ่า
อ่า
เริ่มเลยเริ่ม
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะแล้วพี่จะทำ
อย่านะคะหมดนะ หมดทางแล้วนะ
ไม่งั้นได้เป็นไลฟ์เฟซบุ๊กแทน
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ มีใครตามมาจากในตอตอหรือเปล่า อุ้ย หนูลูก
ว่าไงคะหนู
หนูมาเบาๆสิ
เป็นสำรวยเหรอ
อะไรนะ
หนูช้าเกิน
เป็นสำรวยเหรอ
ไอ้รวยลูกพ่อชอบมากเลยตอนตายตะโกนเนี่ย กูขอโทษ
โอ้ จริง คือทำหล่นพี่ไม่ว่า แต่อย่างเมื่อกี้ที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็อย่าทำดิ
วันวัน
แม่
อุ้ย
ดูมันพูดดิแรงเกิน
โดน โดนโปสเตอร์บาดเล็บฉีกเลยอ่ะ
อ้าว
ฮะ บัตรเล็บด้วยเหรอ
นี่ไง
โปสเตอร์บาดเล็บฉีก
อืม
ไม่แต่แต่อ๋อแต่รอบที่แล้วอ่ะ
คมเกิน
<laughs> คมเกิน
เซ็นรอบที่เซ็นรอบที่แล้วอุดโดนโปสเตอร์บาดเป็นแบบเป็นแผลเลย
โอ้
อืม
แล้วเป็นไงไปโรงพยาบาลเลยปะ
เป็นเป็นแผล
ไปหาหมอแล้วเป็นไง
หมอโอ้โหไปหาหมอนี่เปิดประตูเข้าไปผลยืนแทบไม่ได้เลย
อ๋อ คือมันเจ็บแผลเหรอ
หมอบอกเชิญนั่งก่อนครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แต่ของพี่นี่ไปแล้วเปิด เปิดไม่ออกเลยอ่ะ
ทำไมอะ
เขาบอกเลื่อน
เฮ้ย
ไปต่อไปต่อ
แต่อูไปนี่โอ้โหเขาไม่เจอเลยอะ
นะ
ไม่ได้ไม่เจอโรคนะไม่เจอหมอ
เฮ้ย
ฮะ
ไปผิดที่
เนี่ยดูดิ
ต้องเซ็นเลย ตอนไหนเข้าตรงนี้เลย
อืม
โอ้ย
มันหนาแล้วพวก
ซ้อนไปเลยตรงนั้นแหละ
อะไรนะ
เขาบอกพี่อู๋ถนัดซ้ายเหรอคะ
หรอนี่มือซ้ายเหรอ
ขวา
มันกลับกล้องไงครับ
ไม่มัน มัน
ขำเกิน อ้าว โหไม่มีห้าห้าไม่ไม่มีห้าห้าแถมมานี่จริงใจไหม
อ้าวขำพอดีพอดีก็พอ เออ ไม่จริงใจ
ขำเกินผู้พูดรู้สึกยังไง
จริง
คำว่าขำเกินแล้วไม่มีห้าห้าต่อ
เออ หนูทิ้งท้ายซีไปแล้วเพราะว่าพี่คือ
Love you นะ ไลนิ่ง <laughs> เอาพี่คือไลนิ่งค่ะ พี่ไม่ใช่ไทยหนูเนาะ
เจ็บอะ
แต่หนูคือไทยของพี่นะครับ
ต้องทำแผลก่อนไหมครับ เดี๋ยวเราอ่ะอู้หูหยุดก่อนหยุดหยุดไปทำแผลให้พี่เตก่อน หยุดเซ็นก่อน
มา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 
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ามามา
โอเคโอเค
เซ็น เดี๋ยวฉันกลับครับ
นี่เป็นปากกาวิเศษ
ไม่ต้อง
มาตรงไหนเดี๋ยววงก่อน
ไม่เซ็น
ถ้า
วงก่อน
เธอเธอเจ็บแผลตรงไหนให้เอาปากกามาวงเอามานี่
เออวงก่อน
ไม่จบไปอ่ะ
ไม่ถึงครึ่งด้วย
หนูไล่ดวงอาทิตย์แล้วค่ะต่อไปนี้
ไม่ได้
พี่คือความมืดของหนูเฮ้ยทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะอะไรความมืดทำไมเออ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้เหมือนกัน
ราหูเหรอ
อบ
มืดเลย
มืดเลย
เออมีคนพิมพ์ว่า come to Brazil อ่าพี่โดนลงคิว
เขาบอกว่าให้ไปเที่ยวหรือเปล่า
อ๋อ
เราไปเที่ยวอย่างเดี๋ยวเราต้องทำงานด้วย
จริงไหนๆไปแล้วเนาะ
นะ อืม
โอ้ก็ปีช้ามาก
ใช่
โอ้ไม่ไหวละ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้ง
อะไรนะฮะ
อุ้ย
หนู
บั่นทอนจิตใจเกิน
อูแค่ตั้งใจเซ็นเฉย
ทำอะไรนะ
ทำหัวใจคู่อ่า
ไม่เสร็จ
ๆมาพี่โดนกับแม่จีมาทำหัวใจคู่เลย
แม่
ก็คือแม่จีนั่งดูอยู่ข้างหลัง
จริง อ๋อโอเค
เฮ้ยพอพอ
อ่ะทำหัวใจคู่ทำหัวใจคู่ก่อนทำหัวใจคู่ก่อน
พอไออู่เสร็จ
หัวใจคู่
พอไออู่เสร็จตรงเนี้ยมันเหมือนลายเสื้อเนาะ
มันเล็กลงเรื่อยๆนะ
เป็นลายเสื้อ
เป็นลายเสื้อไปเลย พี่โดนกี่โมง
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมอูไม่มี
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ อ้าวไม่ได้แล้วอ๋อได้แล้ว อุ้ยปากกาเกือบโดนหน้า
นี่หัวใจซ้อน
ห้าทุ่มสิบห้าเสร็จไหม อืมไม่เสร็จ
หัวใจข้างแก้ม เออ
หรือหนูเอาไป
หมึกดำข้างแก้ม
อุ้ยเล่นแรงเกิน
หรือเอาแบบหวานหวานแล้วหนูเอาไปเซ็นที่ห้องไหมเซ็นกันเอง
ได้หนูยกไปเลยลูก
หนูยกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อู
แล้วหนูก็ไปทำหัวใจเลย
มัน กี่ใบแล้วอะ
อุ้ยแล้วอู๋เขาหลอกเรา
ว่า
พี่หันไปดูแล้ว
มันเลยสิ่งที่เขาพูด
อยู่ใต้โต๊ะอีกปึกไง
มัน <laughs> มันน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย
อยู่ใต้โต๊ะอีกปึกหนึ่ง
<laughs> ไม่มีค่ะ
หนูมันยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะหนูดูยังไงคะ
โอ้มันซ่อนไว้หรือเปล่า
อ้าว อีกแล้ว
อะไรอะไรก็
Birthday but with me
เอางี้ดีกว่าเนื่องในวโรกาสที่เพิ่งเพิ่งผ่าน วัน
โอกาส
วันเกิดพี่โดนมาเดี๋ยวจะให้แฟนๆพิมพ์ว่า ซื้ออะไรให้พี่โดนดีอ้า
เออ
แล้วใครเป็นคนซื้อ
ว ก็พี่โดนไง
ไม่ เออ
ก็พี่โดนซื้อให้ตัวเองวันเกิดตัวเอง ถูกไหม
เคยฟังไหม
เรื่องขวัญให้ตัวเอง
เคยเอาเอาเอาไหมไอ้อะไรที่เห็นเกิดว่า
เป็นพี่นะพี่ถ้าพี่เป็นอูบูมนะพี่จะพาพี่โดนไปสถานที่ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้ง
อ่
ดี
แล้วพี่ก็บอกว่า
า เลือกเลย
ห้านาที
หยิบได้เท่าไหร่
ซื้ออะไรก็ได้เออหยิบอะไรก็ได้
เอ้ย ซื้ออะไรกันไหล โอ้โหไม่แวะแซวหน่อยอ่ะโอ้พลาดไปได้ไงเนี่ยซื้ออะไรกันไหล
เรื่องอะไรก็ไหล
ซื้ออะไรก็ได้ภายในสิบนาทีนี้
กลัวใครแย่งพูดหนอ
เขาบอกพี่อู๋กระดุมหลุดหรือเปล่า
อ่าปิดไลฟ์ได้เลยนะคะหนู
อ่า ไหนดูสิ
อุ๊ย บาดนิ้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย บาดใจ
อุ้ยไอ้เต้า
อะมังงือ
เขาบอกว่าติดกระดุมหน่อยยังเล็กอยู่เลย
อ่าอ่าอ่าเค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 
ยังเป็นเด็กเล็กอยู่
ไม่
ไม่มีไม่มีข้างบนด้วย
ยังเล็กอยู่เลยคือกี่ขวบ ยังเล็กอยู่เลยหมายถึงอะไร
อูกี่ขวบครับ
สองขวบครับ
เขาบอกว่าคนเสียงเล็กจะ
น่ารัก
อ่ะพูดจะอะไร
จะอะไร
จะหล่อ
ไม่เชื่อ
อันนี้ไม่ได้เสียงเล็กนะ
อันนี้เสียงสูง
ว่าเปลี่ยนโอ้พี่ไปจากไหนเอางี้ดีกว่า ไม่รู้เขาว่าไงหรอเขาพูดยังไงกันอ่ะใช่อูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอูแบบไม่รู้ดิ มิกกี้เมาส์ สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์
นี่มันถึงครึ่งแล้วพี่บอล
ถึงแล้ว
จริงมาถึงครึ่งหรือยังเนี่ยนะ
ไม่ห้าทุ่มครึ่งหรือยังพี่เต้ถาม
อ่ะ
เริ่มเริ่มกี่โมงเริ่มกี่โมง
เซ็นก่อนเซ็นก่อนห้าทุ่มครึ่ง
จริง
ห้าทุ่มสิบห้าค่ะพี่ให้แค่นี้
ไม่ห้าทุ่มแล้วกัน
เนาะสามปี
เอาทศกัณฐ์มาเซ็นก็ไม่ทัน
จริง
หูย
หูยอะไร
น้อยใช่ไหม
เยอะอยู่นะเพิ่งเพราะไออู่มาเราวันนี้บังแล้วไม่เห็นเนี่ย
เชื่อ
พี่อู
หรอ
ยัง
นั่งดูนี่นั่งท้อน
เชื่อยัง
เออ
อูนั่งดูนี่นั่งแบบเอ้ยมันก็เหลือเยอะอยู่นะเนี่ยเราก็เลยถามว่าเราเซ็นไปเยอะอย่างวะพี่
เพราะอู่เซ็นช้าตัวเนี้ย
อ่าโอ้เซ็นมาสิบใบเลยตรงนั้นทีเดียว
เขาบอกว่า ทักทายเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงเขาบอก
เริ่ม
ไม่อูเอามันเอาออกยากไงมันติดกัน
เรื่อง
เอ้า อูเยอะ
สู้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 
เราทัก
จริงๆเราจริงๆเราเราเซ็นมากกว่านี้ได้นะครับทุกคนสามารถตาม
ตัวอะไร
ไม่รู้เปิดค้างไว้
มาได้นะครับผม มาซื้อบัตรได้นะครับ
ก็คือบินมาได้เลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ บินมาได้เลย
เอาเร็วชวน inter fan เร็วชวน inter fan
อ่าอู inter fan
ตั้งใจเซ็นอยู่
อ่าไปเวตั้งใจแล้ว
เอาตั้งใจ
หนูส่งมาดีๆเดี๋ยวมันจะ
อุ้ยอันนี้ไม่สวยเลยอะ
สวย
เห็นไหม
ไม่พบ
ทำอะไรก็โดนด่าทำอะไรก็โดนโอ้ยตลอดดาวปิดไฟอีกอ่ะ ได้เวลานอนแล้ว
โอเคนอนดีกว่า
อืม
เมื่อไหร่แจสเปอร์จะปล่อยเพลงใหม่คะเอ้าเพิ่ง
เพิ่งปล่อยไปนะครับ ฟัง
ฟังฟัง
Take off ให้ให้ให้ครบยังฮะ
ฟังครบแล้วครับ อุ๊ย
ฮะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนแหลกกู
แรงมาก
ดีนะกูเดินมาแล้วตรงนี้
มาองมาโอยเฉย
อยากเข้า
ห้า
เมื่อเมื่อวานไปซื้อคอมมาแล้วพ่อค้าบอกว่าเอาสเปคไหน
สี่ สเปคไหน
อ่านไม่ทัน น่าจะสเปคหนูสเปคพี่อะไรสักอย่าง
สเปคที่ต้องใช้มีดตัด
อันนั้นมาสเต็ก
พี่เอาออกมา
โอ
โอ้
สอง้ใบจะได้เอาออกจากวีวะ
นั่นแหละมันยังไงก็ต้องเซ็นอยู่ดี เดี๋ยวค่อยเขียนไอ้นี่เอา
เออ ใช่ไหมแต่เขาเขาแต่เขาตั้งมาใบเดียวเหรอหรือที่ลอง
ไม่ไม่ เมื่อกี้ยกออกมาเฉยๆเอาไปเซ็นรวมไปก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเขียน
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ
อะไรอะครับ
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นไปยังไงไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาเลย
ไม่ มันคืออันที่จะต้อง อันนี้
ไม่
อ่ะ
มันคือแบบเดียวกัน
เราต้องเซ็นอยู่ดี
อูอีอาอูอีอา
เธอ แต่ว่า
เคนชานา
อูอีกแล้ว
อันนี้อู่เลย
จริง
จริงเห็นกระตา
จริง โทนเสียงคือรู้เลยว่าเสียงสูงขนาดนี้จะ
แล้วถ้าเป็นบูม
โอ้
จริงใช่ไหม
เพราะเขาบอกว่าคนเสียงทุ้มอ่ะ
แสดงว่า
จะเท่ อูเชื่อป่ะเรื่องนี้
ไม่เล่นด้วย
โอเคไม่เล่นละ
เหลือว่าคิดว่าเท่าไหร่ร้อยไหมปะ
เออ
ไม่เล่นด้วยหรอก
เหลือร้อย ร้อยไหมป้าตรงไหน
ไม่ถึง
หรอ
ไม่ถึงร้อยหรอ
มันหนาใช่ปะ ดูเยอะอะ
ใช้มันหนามันหนา กระดาษมันหนา
หมดแล้วเนี่ย
ไปถึงโควิดหมดแรงละ
โอ้หมดละ ไม่ลำไม่ได้ทำด้วย
เขานอนมาเต็มอิ่มไงพี่โดน
สองคนนี้เหรอ
เรา
โอ้ยพี่โดน
สองคนนี้ก็อิ่มจ้ะ
พี่โดนไม่ได้นอนเลยจ้ะ เล่นซับเวย์อยู่ กระโดดดึงดึงดึงโอ้โห
จริงเหรอ สองรอบ
เล่น เห็นแล้วปวดหัวแทนอะ
สองรอบ
จริงเหรอพี่โดนเล่นซัมเบ้
โคตรเก่า
บูรี่
ก็บูมมันนอนตลอดเวลา
ไม่ใช่ ก็ตื่นมาบ้าง ตื่นมา
ตื่นมา
ลืมตรงลืมตามาหน่อย
มัน
ก็ลืม
เล่นวันหลังชวนเล่นดิพี่
ขนาดเครื่องตกหลุมอากาศยังไม่รู้สึกตัวเลย
รู้
มีแค่แม่ที่ไม่กลัวเรื่องตกหลุมอากาศอะ
จริง ก็แม่ตกหลุมรัก
อ๋อ ไปเวนั้น
ที
เฮ้ย
ระแวงไปหมด ฝันดีค่ะ พี่ๆอุ้ย ทำไมนอนเร็วจังเลยครับ ตอนนี้มันเพิ่งสี่ทุ่มปะ อันนี้เราเร็วกว่าที่ไทยชั่วโมงหนึ่งไหมครับ
ครับ
นอนเร็วนะวันศุกร์ วันศุกร์เราจะนอนเร็วอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
โอ้ยเป็นปกติวันศุกร์พี่นอนสี่ทุ่มตลอด
เอา
จริงไหมพี่เต
ใช่ค่ะน้องโอ๋
เอาดๆ
อืมี เต็มเครื่องมาก
ก่อนบินยังบอกอยู่เลยว่าตอนนี้รักษาศีลห้า เริ่มเลยเหรอ
วันศุกร์พี่จะนอนไว
อ๋อ
วันเสาร์พี่จะต้องทำงานไง
ผมทำงานวันเสาร์ซะด้วย
อ๋อเกมแรกไว้วันเสาร์
แฟนคลับบอกเดินทางเหนื่อยไหม
เดินทางเหนื่อยไหมเหรอครับ
เหนื่อยนอน
ไม่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ไม่
เหนื่อยแต่นอน
นอนเหนื่อย
เหนื่อยเท่าไหร่
นอนจนเหนื่อย
เมื่อวานไปซื้อคอมอ๋อโอเคสามเนาะ เขาบอกว่าสเปคแบบไหนเขาบอกว่าสเปคแบบพี่
อันนี้มีคนเล่นไปแล้วนะครับมีคนเล่นไปแล้ว
ไม่อาจจะคนเดิมก็ได้เขาพิมพ์พิมพ์ใหม่หรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ยตรงนี้
สเปคแบบพี่มันจัดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแบบ
ไม่เคยโดนมันมีร้านไอติมร้าน
ค่อนข้างจะแร
บูมเป็นอะไรอ่ะ
ทั้งหล่อทั้งสวยในคนเดียวเลยเขาบอก
เฮ้ยทำไมทำไม
มันสองมันสองคนนะครับมันสองคน
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันมันกระดาษมันติดมือพอดีไง
อ๋อ
มันอ่านคอมเมนต์อยู่อะเมื่อกี้ อู่มาเบาๆสิคะ
อู่ไม่ได้ไปแรงเลยอู่ไปแค่นี้เดียว
อะ
อีกแล้ว
วันนี้พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ทำอะไรแล้วไม่พูดอะไรแล้ว
ตั้งตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่กี่โมง
แม่จีต้องดูอะไรดูไลฟ์
เช้า
เอาอยู่เอาอย่างงี้เอาเอาที่ไอ้เดิม
โอ้โหทีตัวเองเป็นไม่พูดเลย
เออ
ไม่ดูตรงนี้นะ
อ้าว ตัวเองเป็นจะล้อตัวเองทำไมอูเอาเอาเรื่องความจริงเนอะอย่ามา
ดู ดูผ่านจอ
เหนื่อยว่ะ
จริง
เหนื่อยเหมือนกัน
งงอ่ะ
อืม
โอ้ยใกล้แล้ว
อุ๊ยเขินเขินอะไรอ่ะ
บอกว่าจะสอบแล้วอวยพรหน่อย
คุณนา
ไป
อวยพรหน่อยก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ขอให้
จะสอบแล้ว
เรื่อง
วันวัน
เรื่องแบบ เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะใช่ไหม
อ่าใช่
ก็อยากให้มีเวลาก็ลองไปหาหมอ
ใช
บ้าง่แต่ถ้าไปไปแล้วเป็นไงไปหาหมอ
ไปก็หมอ <laughs> ยืนไม่ได้เลย
ถ้า อ๋อเพราะว่าแบบป่วยมาก
หมอบอกว่าเชิญนั่ง
มีเวลาไปหาหมอบ้างอะหมายถึงพวกแก
มันมันเคย
อะไรนะ
พวกแกมีเวลาไปหาหมอบ้าง
เออเขาจริงนะ
ไปแล้ว
ไปชงไปเช็คบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วไม่เจอ
จริงไม่เจอหมอ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอโรค
ไม่ให้ไปเช็คอะไรนะ
จะเจอได้ไง
ไม่เจอ
ไม่ไปโรงพยาบาล
ไปเช็คบ้างร่างกายเออแบบนี้สุขภาพอย่างงี้
พี่เตก็เช็คบ้าง
พี่เพิ่งตรวจสุขภาพประจำปีกันไปนะคะหนู
ตับเติบไตเตย
สบายดีทุกอย่าง ยกเว้นไขมัน
เลยเหรอ ทำท่าหัวใจหน่อย
อืมหน่อย
แล้วทำท่าหัวใจหน่อยแล้วหน่อยทำท่ายังไง
อ้าว
อ้าว
จริงว่ะที่พูดมีเหตุผลมากเลย
เออ
แล้วหน่อย
หัว
เฮ้ย
หัวใจของหน่อยชื่อว่าไง
ไวอยู่นะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มาบอกช้าแล้วทีนี้มาบอกไว
จะเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เฮ้ยจริงคุณน้าเร็วมากไขมันไม่ใช่เราเอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้ได้ซื้อ ไขมันไม่ใช่เรา
ซื้อ ซื้อมาใช้
นี่มันเริ่มโอ๊ย
ดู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 โอ้มัน
เธอสับ
เอา
โอเค โอเคครับ ได้เลย
แต่ว่าเขียนคนเดียวก็พอ
คนเดียว หนูเขียน
ใบนี้อ่ะ two
โอเคครับ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้
อืม
อืม
Thank you
ตรงไหนนะครับ เขียนตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ
ครบเหรอ
ตรงนี้
อ่ะงั้นพี่บูมเขียนอันนี้
เขียนนี่
ใช่ครับ
อันที่สอง
ใช่ไหม
ได้เลย
Thank you love you อะไรเขียนไปบ้าง
อืมอืม
ชอบมากว่ามีจุดๆด้วยเหรอ
อืม
เหมือนคือเขียนจดหมายเหรอ Thank you ค่ะ
เออขอบคุณครับอะไรเงี้ยใส่ใจ เพื่อนปะ
หัวใจหัวใจ
อืม
อันนี้หัวใจเหรอ ฮะ
อันที่สามนะ
น่ารักจะตาย
อันนี้ตัวอะไร
P
อ่ะ
แม่หมู
อันนี้ T เหรอครับ T H
T Mother P T H E R P
T H โอ้โห ต่างกันหน่อยให้ต่างกันหน่อย เออ
แล้วที่มีตั้งเยอะ
จริง
เออ
ตรงเนี้ยเอ่ยได้
อ่า
ยังจะไปที่ชื่อ
โอเค thank you
เย้ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วครับผม
finish
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา
อวยพรมันเกิด
ให้กำลังใจพวกเรา
ใช่ให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
มีสิ่งตอบแทนให้ทุกคน
ก็คือ
จบทริปนี้
สิ่งตอบแทนจะอยู่ในทริปนี้เลย มันจะอยู่ในโชว์พ่รุ่งนี้นะครับ
ใช เราจะมี เอ้ย จบทริปนี้เราจะมีอะไรที่เราถ่ายทำกันมา
เฉลยเลยเหรออย่าเพิ่งเฉลยมันกดดัน
ทุกอย่าง ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว
เอ้า ก็จารึกติชาไง
ไม่เหลืออะไรเลย อ่ะที่พูดก็ดูไม่มีเหตุผล เพราะดูไม่รักกันก่อนก็เลยแบบ อาจจะโล่งๆนิดนึง
พี่อะโลกเอง
นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ให้กำลังใจพวกเรา
ก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนอ้อมกอด
บอกโพสท่าด้วยโพสท่าไอ้โพสท่าไอ้แคปด้วย
โพท่าเออโพท่าอ่ะไปไป
โพสท่าไอ้แคปหน่อย
ร้อยช็อตไปร้อยช็อต ซ้อมพรุ่งนี้
ถ้าพรุ่งนี้ใครอยากดูมาดูเราได้นะครับ
<laughs> ไปหนึ่งสองสาม หนึ่งแชะไปหนึ่งสองสาม
หัวใจหน่อยหัวใจหน่อย
หนึ่งแชะหนึ่งสองสามหนึ่งแชะหนึ่งสองสาม สุดท้าย ไป
เย้บ๊ายบายนะครับทุกคน เฮ้ย มาจากอะไรอ่ะ
ชูสองนิ้วไหม
ไม่มาละไม่ติด แม่จี
ครับ
ตัดเล็บให้หน่อยได้ไหมครับ วันนี้ ได้พูดได้
หนู
ได้เพราะว่าเขานั่งดูเธอในนี้
เขายกสปามาเหรอ
ไม่จัดดีกว่า โอเคครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกัน
ฝากด้วยนะครับผม จารุรติชา
ฝากจารึกร้อยเช้าด้วยนะครับกำลังจะออนนะครับผม
ป่ะ
บ๊ายบาย ไปกินข้าว เอ้ย ไปนอนได้ บ๊ายบาย